ครอินทร์ทั้งสองฝั่งรถยังเคลื่อนตัวตามกันได้ดีรวมทั้งทางด้านถนนอุดมสุขรถน้อยคล่องตัวครับ
ขอบคุณครับ อ่าสี่โมงเย็นเป็นเรื่องครับ
สี่โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจิตเอ้าไม่ใช่คุณเจตนาครับอ่าสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ จะเป็นจิตผ่องใสซะละ
อ่า
อืม
เมื่อครู่นี้ก็เจอคุณแม่เขาเหมือนกันนะคุณแม่คุณแม่ผ่องเอ้ยคุณแม่จิตผ่องใส
อืม คุณแม่ผ่องคุณแม่จิตผ่องใสค่ะ
เราเจอกัน แวบๆคุยกันนิดหน่อย
อืม ค่ะ
ในนี้เจอกันก็ไม่คุยเรื่องอื่นแล้วคุยเรื่องหลานเรื่องลูกกันละ
<laughs> ใช่ไหม
อืม
รุ่นนี้แล้วนี่
ใช่
อืม
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้มาแล้วนี่ เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวทำเสียงเบาก่อน
อ่า
อ่า เสียงเบาละ
ครับ
จะได้ดูว่ามีคอมมงคอมเมนต์ อุ้ย เอานึกว่าจะบังแล้วอะ
<laughs> อันนี้คือเบาแล้วใช่ไหม
<laughs> อันนี้คือเบาแล้ว
อ๋อเหรอโอเค ครับ
<laughs> มาแล้วนะคะ ซึ่ง โอ้โห เมื่อเช้านี่ ครึ้มๆนะ
อืม
ดูอึมครึมอึมครึมฟ้าฉ่ำฝนยังไงก็ไม่รู้
ตื่นมาก็สายแล้วก็เลยไม่รู้แต่ว่า <laughs> มันมันแดดไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะอ่าครับ
ค่ะ ใช่แต่ตอนนี้เนี่ย โอ้โห
เที่ยงเลยฮะครับ
จ้าเลย จ้าเลย แดดเปรี้ยงเลย
ครับ
เออ แปลกนะ ตอนที่ มาอยู่กับคุณรัตดาวันเนี่ย เราใกล้กันมากเลยนะ
อือฮึ
เราโอเคกันมากเลยนะ
ครับ
แต่อยู่ตรงนี้คุณต้องเว้นระยะห่างจากคุณนะเนี่ย
อ่ะก็มันก็ดีแล้วนี่ทำไมอ่ะ
<laughs>
มันก็ไม่ไม่ดีแล้วไงแต่มันก็ไม่อยากใกล้ว่ากันเถอะ อยากจะใกล้ๆอย่างเงี้ยขาดความอบอุ่นเงี้ยเหรอ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวก่อนคุณแม่พี่ปุ้มนี่เท่าไหร่สี่สิบปีได้ไหม
อืม
ที่รู้จักกันมาเนี่ย
เออเดี๋ยวนะ
ที่ทำงานด้วยกันมาเนี่ยเออ
โอ้โหรู้จักตั้งแต่ยี่สิบเลยเหรอโอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่หลุด
ไม่น่าจะรู้จักกันสามสิบละ
อุ้ยหลุดอุ้ยหลุด
ก็ต้องมีสามสิบแล้วละตอนที่รู้จักใครไปทำงานยี่สิบยังเรียนไม่จบเลย
ก็นั่นน่ะสิ
ใช่ไหม
กับพี่ปุ้มเหรออ๋อไม่ไม่หรอก
ก็ต้องมีอ่ะนะ
มีสัก สักสามสิบ
สามสิบแล้วของเราสามสิบสองปีแล้ว นี่มาสามสิบสามสิบทำไมพี่ปุ้มจัดตั้งแต่รายการเพลง อยู่ดีก็มีอารมณ์ขึ้นมางั้นนะ <laughs> ทำไมก็ไม่รู้ โอเคมามาเรื่องอะไรพลังของการอธิษฐานอืม
มามามา เออ จริงๆแล้วอยากให้เขาถามบ้าง
ฮะ
คุยบ้าง เออ คิดประดงประเด็นโน่นขึ้นมาบ้าง ขึ้นนี่ขึ้นมาบ้าง
ก็ถามคุณแม่ก็ไม่ตอบอาทิตย์แล้วก็ถาม ว่าสรุปเขาจะยุบหรือเขาจะลาออกคุณแม่ก็ไม่ตอบ
แหมก็มันใช่เรื่องที่น่าถามใช่ไหมล่ะ
เออถูกต้อง
ใช่ไหม
พลังของการอธิษฐาน
เออ คือมันต่อเนื่องมาจากช่วงเช้า ช่วงเช้าเราคุยกันเรื่องอธิษฐานพรรษา
อืม วันนี้วันพระด้วย โอ้โห
<laughs> จัดเต็ม จัดเต็ม
โอ้โหเอาโอเค
เราคุยกันเรื่องอธิษฐานพรรษา
ครับ
ก็คือพอช่วงเข้าพรรษาเนี่ยพระภิกษุสงฆ์ก็จะอธิษฐานพรรษา
อือฮึ
จะเข้าพรรษาไง
เข้าพรรษาแต่ก็มีบางบางรูปที่ที่บวชแล้วเขาไม่อธิษฐาน
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม
ก็คือไม่ต้องอยู่ในพรรษาไงแต่แบบว่าอาจจะคาบเกี่ยวช่วงเข้าพรรษาพอดี
อืม ค่ะ อืม
ยังไม่มีเลิกศึกอะไรประมาณนี้เขาก็ไม่ไม่รับเขาเรียกไงไม่รับไม่รับพรรษา
อืม อื
ก็ก็ก็บวช
ม อืมจริงๆแล้วมันก็เป็นพิธีพิธีกรรมอย่างหนึ่ง
ฮะ
ใช่ไหมคะการบวช
อืมครับ
การบวช อู้สมัยพุทธกาลหลักการจริงๆก็คือมาบวชเลย
อืม
บางทีก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอเป็นภิกษุของเรา โดยเนี่ยแหละปากของเราเนี่ยแหละ
อืม
ก็จบละ
อืมฮึ
ไม่มีอะไร แต่ต่อมาโอ้มีโน่นนี่นี่นั่นเยอะขึ้นมาเยอะ
อืมฮึ อืม
เยอะ
ก็เติมอยากให้คนมาร่วมงานเยอะๆ
อ่าเรียกศรัทธา
แล้วก็คิด
เรียกศรัทธา
ใช่ แล้วก็เลยแบบว่าเอ๊ะทำวิธีไหนก็ที่จะทำให้คนมาร่วมงานเยอะๆก็ก็คิดกันไปแล้วมันก็เลยต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ
นะคะ อืม ค่ะ ใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยชวนกันอย่างนี้ เนื่องจากว่าภิกษุมีอธิษฐานพรรษาอยู่จำพรรษา
ครับ
แล้วก็นี่แหละเป็นโอกาสที่จะต้องได้ศึกษาเรียนรู้
ฮะ
ฝึกฝนตน
อืม
ในสามเดือนเนี่ยที่ไม่ต้องไปไหน ไม่ต้องจาริกไปไหนอยู่กับที่นะคะ
อืม ถวายเทียนพรรษาเนี่ย
ฮะ
ถวายเทียนพรรษาละ
ถวายเทียนพรรษาก็เป็นยุคหลังแล้วค่ะ
อาทิตย์หน้าผมก็ไปถวายเทียนพรรษานะใช่ใช่
อ๋อเหรอคะไปที่ไหนคะ
คุณแม่จะไปด้วยเหรอ
<laughs>
ถามไม่อยากไปด้วยเลย
ไม่ก็
ไปจังหวัดชลบุรีไปจังหวัดชลบุรี
อ๋อไปชลบุรี
ครับ อือฮึ
อืม
ไปถวายเทียนก็ทุกปีอย่างเงี้ยอ่าฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็จะเชื่อไงว่าเออเอาแน่นอนเราทำบุญเราก็ต้องได้บุญไงเราก็เชื่อแบบนั้นใช่ไหม
อืมอืม อืม
แล้วถวายเทียนพรรษาชีวิตจะได้แบบสดใสสว่างไสวอื
อืมรุ่งเรืองสว่างไสว
ม
อะไรอย่างนี้
ครับ
ถ้าจุดเทียนสว่างไสวไปแล้วไม่ทำอะไรเลยมันก็ไม่ได้นะ
<chuckles>
<laughs> ใช่ไหม แล้วมานอนรออยู่ที่บ้านเนี่ย
จริง จริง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 
มันก็ไม่ได้อะไรนะ
คุณพัฒก็ครูพัฒก็มีคำถามนะบอกว่าเจ้าคุณอาจเนี่ยบวชใหม่ได้ไหม
ค่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว
คือถ้ามีคดีไงคือถ้ามีคดีก็
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ก็ไม่น่ามั้ง คือพระที่ต้องบริสุทธิ์คือคนที่จะมาบวชพระเป็นหนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคุณแม่
<laughs> อืม ใช่ ไม่รู้ไม่เคยบวชคุณน่ะสิ
ใช่ปะ
คุณท่องมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ ก็คือเป็นหนี้ก็ไม่ได้เอ่อสติสัมปชัญญะครบถ้วนไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยเอ่อมีคดีไหมเงี้ยมีคดีก็ไม่ได้นะ
อ่า อืม ใช่ใช่
ครับ อ่า
เนี่ยมากัน เยอะแล้วเนี่ยนะคะ คุณนราวิทย์เหรอคะ
ใช่คุณนราวิทย์
สวัสดีครับ คุณตั้ม คุณแม่เล็ก วันนี้อากาศ
อ๋อ ด
อ๋อ
ี คุณแม่แว่นก็มีก็ไม่ใส่คาดหัว
<laughs>
แต่ที่ใส่แว่นก็จบไปละ อากาศดีครับ
มาฆ่าหนู
แดดสลับอึมครึมบอกลมไม่กระดิกร้อนตับแตกเลยนะฮะแล้ววันนี้มีคำคมมาฝากกันไม่ว่า
อืม ค่ะ อือหือ อ่า ว่า
ไม่ว่าเราจะเจอปัญหาหนักหนาสาหัสเท่าไหร่ก็ตามนะฮะก็เหมือนกับฝนที่มันตกลงมา
ค่ะ อืม
ให้จำไว้ว่าฟ้าหลังฝน
ฟ้าหลังฝนถนนลื่นเสมอ ขับขี่ระมัดระวังครับที่จริงไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ยกมาใกล้ๆตาก็เห็นละ
อันนี้คือ เอ่อคำคม
ใช่ไหมคำคมอุบาทมาก
เอาคุณแม่ทางนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ่า ใช่ใช่ตกลงสั้นหรือยาวเนี่ย
ฮะ
สั้นนั่นอย่างเงี้ย
บางทีมันกลับไง
ใช่ไหม
คือหลังจากที่เรายาวแล้วเนี่ยพอถึงช่วงวัยเนี่ยใกล้เจ็ดสิบเนี่ย
อืม
มันก็จะเริ่มสั้นก็เข้ามาใกล้ๆพี่ตุ้มอ่ะคุณนันซินี่ดูโทรศัพท์ยืดคือยืดอย่างนี้เลยนะยืดสุดแขนเลยนะ
อืมค่ะ
แล้วหลังๆก็บอกบ่นบอกปวดข้อมือ
มองไม่เห็น
ปวดข้อมือ
ต้องขยับมา
ไม่ก็บอกปวดข้อมือเป็นไรครับปวดปวดข้อมือตุ่มดูอ๋อก็ยืดโทรศัพท์ขนาดนี้ก็ปวด
ทีหลังไม่ ไม่ ไม่ได้ยื่นแล้วให้หลานถือให้
อ่าฮะ ไอ้ออยร้านไปยืนหน้าบ้าน
ให้ยืน พลังของการอธิษฐาน
ครับ
เรากำลังคุยกันเรื่องอธิษฐานพรรษา คือเราเห็นละพระภิกษุสงฆ์เนี่ยอธิษฐานพรรษา
ครับ ครับ
เราก็เลยคุยกันกับคุณปุ้มเมื่อเช้า
อะฮะ
ว่า
อืม
เราเนี่ยมามาเรียบเคียงเทียบเคียงไหมไม่ใช่ว่าไปไปวัดไปวัด
ครับ
ไปวัดรอยเท้านะ ตามรอยดีกว่า
อา
ตามรอย
ครับ
ท่านเข้าพรรษาท่านอธิษฐานพรรษา เราเองเนี่ย เราก็ทำมั่ง
อย่างเช่น
เออ อย่างเช่นสามเดือนเนี่ย เราตั้งใจ อธิษฐานไปว่าอะไรก่อน อธิษฐานเออ
เออ ๆ ๆ ใช่ ๆ ๆคำเนี้ย คำนี้คนส่งสับสนนะ
ใช่ไหมคนสับสน
คือจริง ๆ แล้วเราไม่ได้สับสนหรอก เราคิดเราไว้เลย อธิษฐานคือการร้องขอ
อ่า
เราจะคิดแบบนั้นเลย
ใช่ไหมอธิษฐานอธิษฐานสิลูก
ไป ใช่
อ่าดาวตกอธิษฐานสิ
ใช่
เห็นโน่นเห็นนี่อธิษฐานส
ใช่
ิ
เนี่ยไปไหว้พระอะไหว้พระพุทธรูปไป
ใช่ไหม อ่า
หนูอธิษฐานไว้ขอให้หนูสอบผ่าน แล้วเราก็ถูกสอนมาตั้งแต่เด็ก
อ่า ใช่ไหม
ๆ งี้ไง
คือถ่ายทอดกันมาแบบนี้
อา
แล้วจะไปให้จำอะไรล่ะ ทีนี้ใช่ไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็เลยอธิษฐาน
ครับ
อยากได้อะไรอธิษฐานเอา อยากจะทำอะไรอธิษฐานเอา
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชวนว่าจริง
ก็เลยเป็นการพึ่งทั้งหมดเลยนะ
อืม
พึ่งพาอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ใช่จริง
ครับ
ๆ แล้วครูบาอาจารย์ท่านก็สอนนะบอกว่าอธิษฐานเนี่ยคือการปักปักปักลงไปในอารมณ์นะนะ
ตั้งใจ
ตั้งใจ
อืม
คือตั้งใจมั่นยังไม่พอคำว่าตั้งใจมั่นคือจริง
อือฮึ
ๆ แล้วโดย โดยรวมๆก็คือตั้งใจมั่นแล้วลงมือทำให้สำเร็จ
ยึด ใช่ ยึดก็ไม่ได้เนาะยึดยึดก็ไม่ได้ไม่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ไม่ย่ายด้วยยึดไม่ย่ายด้วย
ไม่ใหญ่
เออ ยึดก็ไม่ย่ายด้วย
<laughs> คือปักลงไปซึ่งซึ่งจะไม่ยอมให้ คือจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมถอนออกง่ายๆ
ทีมงานเราก็มีนะ
จนกว่าจะสำเร็จ
ทีมงานเราก็ ก็
ว่า
อธิษฐาน
อืม อธิษฐานทุกงวด
อธิษฐานทุกงวดเลย งวดที่ผ่านมาออก เก้าหนึ่ง เลย อธิษฐานทุกงวดเลย
<laughs> มีหน้า
อืมอ
ถึงไม่ได้
อธิษฐาน
อธิษฐานทุกงวด ก็บอกแล้วให้ตามเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งอยู่เสมอ
ใช่ นี่ไง น้องแก้มเขาก็โดนไปใบหนึ่ง
<laughs> อ๋อเลย
แต่เขาหมดไปเยอะไง เออเขาโดนแค่ใบเดียว
อืม
สองพัน
<laughs>
แล้วอธิษฐานคือ อ๋อก็ตรงนี้
อธิษฐานเนี่ยคือถ้าสั้นๆสรุปสั้นๆก็คือตั้งใจมั่นแล้วทำให้สำเร็จ
อืม อืมๆ เพราะฉะนั้น สาม เดือน อย่างที่เราแบบว่าได้ยินกันมาบ่อยๆ
อ่า
ถ้าเป็นคนดื่ม
ค่ะ
ก็คืองดเหล้าเข้าพรรษาไหมเอาให้แบบเข้มๆเลย
อ่าใช่ใช่ ใช่
ไม่หลุดสักวันหนึ่ง
สามเดือนนี้ไม่แตะเลยอะไรเงี้ยหรือเราขี้งอนสมมติอะคือเราเห็นชัดที่สุดเลยของเราเนี่ยอะไรนิดก็งอนอะไรหน่อยก็งอนเนี่ย
เออ เออ อืม อือฮึ
เราก็อธิษฐานเลยตั้งใจสามเดือนนี้จะไม่งอน
อา
อ่าพอมีคนทำหรือว่าพูดให้งอนปั๊บเนี่ย
ครับ
ก็ต้องรู้ตัวเลย
แล้วทำไมไม่งอนทำไมอะ มันก็งอนสิ
อะ
มีคนทำให้เรางอนเราก็งอนอ๋อ
สมมุติสมมุติก็ไม่รู้จะคิดอะไรไงก็ถ้าสมมุติเราว่าเราเอ้ยมีมีน้องบอก
เออ
<laughs> มีน้องบอกให้ถามพี่ตั้ม
คุณหน่อย
ค่ะ
คุณหน่อยกอมณีเขาบอกฝากถามพี่เล็กบอกฝากเอาฝากพี่เล็กถามถามพี่ตั้มหน่อยว่าเจ็บข้างหลังไหมเมื่อวานโดนแทงเมื่อวานไม่ได้มา
ค่ะ อ๋อ
เมื่อวานลาวันหนึ่ง
อืมคุณออนิกาแทน
ที่ ใช่ที่เนี่ยใครลาไม่ได้นะโดนเลย
ค่ะ ใช่เมื่อเช้าเราก็คุยกัน
อืม
คุณปุ้มเหมือนกัน ว่าเนี่ยแหละเนี่ย ไอไงน้องปุ้มเธอไอ
อืมอืมอืม
ก็เลยมีคุณแท็ก
รุ่นรุ่น รุ่นนี้อายใครอ่ะ
ไอไอ
อายหมอ
<laughs> คุณแท็กซี่ยาไส้บอกว่าร้านขายยาหน้าปากซอยมีก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เลยเจอฝนเจออะไรไงก็เลยบอกว่าคุณวิยุทธ์เขาเห็นฟ้าครึ้มเขาก็โทรมาลาละเข้าทางพอดี
เรียกว่ารุ่นนี้ อืม อือฮึ พี่ตุ้มก็ชอบพูด ว่าไอ้ตั้มเนี่ยไอ้ตั้มเนี่ยเวลาแค่แบบท้องฟ้าครึ้มมันก็ป่วยละ
<laughs> แต่มีคนถามว่าคุณตั้มป่วยการเมืองหรือเปล่า
เมื่อวานไม่ไม่นำไม่ได้ป่วยเมื่อวานไม่เมื่อวานมีธุระ
อืม อ๋อ
ใช่ใช่ที่ลาไม่ได้ลาป่วยไม่รู้
อ๋อไม่อยากมาเฉยๆนี่แหละ
นอนเอาง่ายๆนอนนอน
<laughs> งอน นอนไม่ใช่งอน
ไม่ก็มีธุระก็เลยไม่ได้มาอ่า
อืม อืม
คุณวุฒิไกรสวัสดียามเย็นนะครับตอนนี้ผมฟังอยู่หลังเซ็นทรัลเวสเกต
อ๋อค่ะ
อากาศแถวนี้บอกยี่สิบแปด
เย็นสบายโอ้โหยี่สิบแปดองศา
ยังไม่มีฝน
ยังไม่มีฝน
อ่ายังไม่มีฝนครับ
นะคะเขาบอกว่าวีรยุทธ์พุทธลา
เมื่อวานนี่แหละ
ถ้าคุณบอกว่าเจ้นจันลาไงอันนี้ก็วีรยุทธ์พุทธลาแล้ว
วันเดียวเองแต่เล่นเขาไปเยอะไง
<laughs> ใช่
นานๆหยุดทีเนี่ยเล่นเขาไปเยอะไง
ใช่ ใช่
อืม
อ่ะมาต่อมาต่อ
ครับ
อธิษฐานแปลว่าตั้งใจมั่นแล้วทำให้สำเร็จ
อืม
ไม่ใช่การอ้อนวอนขอ
อือฮึ
ไม่มีจริงๆแล้วพุทธศาสนาไม่มีอ้อนวอนขอถึงแม้จะให้พรก็เถอะ
ครับ
พรก็บอกคุณต้องไปทำเอาเอง
อ่าฮะ
อายุวันนะสุขะโภคะพละเนี่ยต้องไปทำเอาเองไม่ใช่ไม่ใช่มีโภคะ
มีโพค่าด้วยเหรอ เหรอ
โภคะก็คือโภคทรัพย์โภคทรัพย์จริงๆแล้วคือพรหมวิหารสี่นะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่โอ้มีทรัพย์มากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อายุอายุยืนไม่ใช่
อือฮึ
อายุยืนเนี่ยเราต้องมีอะไรมีอิทธิบาทสี่
จัดหนักจริงๆเลยนะวันนี้วันนี้วันพระนะอืม
เออ จัดหนักนะ ใช่ไหมอายุยืนมันต้องมีอิทธิบาทสี่คือเราต้องพอใจที่จะทำสิ่งนั้นแล้วอายุสิ่งนั้นมันก็ถูกยืดไป
ครับ อ๋อ
ถ้าไม่พอใจไม่มีความยินดีที่จะทำมันก็สั้นลง
อืม
ใช่ไหมวันนะวันนะคือศีล
อืม
อยากจะสวยงามถือศีลเข้าไป สำรวมกิริยาวาจา
นี่คุณแม่ก็ถือศีลมาตลอดใช่ไหมล่ะ
อืม
<laughs> จริงๆ
อืม
อันนี้พูดจากใจ
อืม
คุณแม่ก็ถือศีลมาตลอด
อ้าวก็ต้องถือศีลเพราะว่าศีลเนี่ยเป็นฐานให้กับสมาธิ
เนี่ยสวยจากภายในเลยนะ
<laughs>
คงครีมบำรุงนี่ไม่มีไม่มีเสียตังค์ซื้อหรอกสวยจากภายในแล้วมันก็ผุดออกมาไง
<laughs>
ผุดออกมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาอย่างนี้
ต้นเดือนอยู่ใช่ไหมต้นเดือนอยู่
<laughs> อันนี้ผ่านมาครึ่งปีแล้วเราก็เก็บแต้มเก็บแต้มไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมนะครึ่งปี อายุวันนะสุขะ
ครับ อือฮึ
อ่ามีความสุขมีความสุขทำยังไงล่ะ
อืม อ่า
ไปทำสมาธิให้ได้ฌานสี่
แล้วเราจะรู้ได้ไงชั้นหนึ่งชั้นสองสามสี่เนี่ย
อ๋อมันก็จะมีบอกว่าไงฌานหนึ่งเป็นยังไงฌานสองเป็นยังไงฌานสามเป็นยังไงฌานสี่เป็นยังไง
อ๋อ คือเราจะรู้ด้วยตัวเอง
รู้เรารู้ด้วยตัวเอง
อืม
ไม่ต้องมีไปถามนี่เออ
แล้วเขาไม่ให้ถามกันด้วยใช่ไหมคือมารยาท
ได้แบบ ไม่ใช่ไม่ให้ถามไม่ใช่ไม่ให้ถามหรอกคือ ไม่มีใครหรอกที่จะรู้คือจริงๆแล้วไม่ต้องไปบอกเอ้ยฉันฌานไหนแล้วไม่ต้องไม่ต้องค่ะ
อ๋อ แล้วคุณแม่ชาญไหนล่ะ
<laughs> ฌานอ้อย
ชาญชาลาหรือชาญชาลา
ฌานชละ <chuckles>
คือ คือเขาก็เหมือนเหมือนเงินเดือนอะเอ๊ะได้เงินเดือนเท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมคือเขาก็เป็นมารยาทไหมอะ
อืม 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 ถูก
ฮะ
ใช่เงิน
มีเพื่อนคนหนึ่งชอบถามมากเลยนะ
เหรอคะ
ถามมันทั่วเจอใครมีเงินเก็บเท่าไหร่มีเงินอยากอยากรู้เงินเดือนเท่าไหร่ไม่ถามทำไม
อืม ใช่ มันไม่ได้เรื่องนี้เป็นมารยาท
มันเป็นมารยาทเออ
มารยาทนะ
ไม่พอมีนอกเหนือจากถามอะไรแล้วแฟนมีเงินเดือนเท่าไหร่
<chuckles>
มันถามกันอยู่ขนาดนั้นนะ
เพื่อนคุณคนไหนอะ
อ๋อมีเพื่อนเป็นเพื่อนคุณแม่ไม่รู้จัก
อ๋อเป็นเพื่อน อ๋อ เป็นเพื่อนของเพื่อน
ใช่
อืม
ถามไม่พอถามน้องสาวเงินเดือนเท่าไหร่เฮ้ยจะอยากรู้ขนาดพ่อแม่มีเงินเก็บไหม
<chuckles> โอ้โฮอย่างงั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยนะเออ
มากไปเปล่าคุณน่ะ
จริง มันไปไอคนเนี้ยมากไป
<chuckles>
จริงๆพ่อแม่มีเงินเก็บไหมอะพี่แล้วท่านแก่แล้วท่านจะอยู่ยังไงท่านเฮ้ย
อืม อืม <chuckles> คืออยากรู้ไง
อยากรู้อันนี้เขาไม่ถามกันเหมือนกันนี่ก็เหมือนพระใช่ป่ะเขาอวดอุตริก็ไม่ได้ผิดถือว่าผิด
อยากรู้ ใช่ ค่ะ อา
ผิดอะไรนะผิดผิดกฎหรือว่าเขาเรียกกฎป่ะ
อืม อืม น้องแก้ม น้องแก้มเปล่าเนี่ย
อ๋อ
น้องแก้มบอกลักษณะนี้ก็คือชวนซื้อประกัน
ใช่ อีนี้ไม่ได้ขายประกันขายอย่างอื่น
<chuckles> ขายเหมือนกันแต่ขายอย่างอื่น
ขายอย่างอื่นฮะ
<chuckles> มีส่วนร่วมนะเนี่ย เข้ามาข้างในเลยดีกว่าไหม
ต้องสารแหน่กันนะเราอะไม่ธรรมดานะน้องแก้มเนี่ย
<chuckles> ก็ดีนะ มีส่วนร่วม
ใช่ ไม่เวลามีอะไรเนี่ยอย่างเช่นจัดจอจุดแจม
เฮ้ย เขาเร็วมากนะ
จริงติด
ทำปุ๊บตอบปั๊บเลยอะ
ติดอะไรไงนะบางทีแบบว่าเราเราติดอะไรตรงนี้มีผู้ฟังถามน้องแก้มเขา
ใช่
action ทันทีฟึบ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 มาอย่างนี้เลยนะ
อืม เร็วปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
ก็กล่าวว่าจะไม่เอาเจนมาละเอาแก้มมาแทนเจนละ
แก้มดีกว่า
ถามเลยเจนอืออาอือมันยังอืออาอยู่เลยคุณแม่ตรวจสอบนะฮะตรวจสอบนะฮะอืออาอืออาอืมอาอยู่เนี่ย
ตรวจสอบหน่อยนะครับ ตรวจสอบเนาะ <chuckles> อ่ะ ต่อ ต่อ ต่อเดี๋ยวไม่จบ
อ่าโอเค
ตั้งใจมั่น อะไรที่มัน
อ่า
มันเป็นนิสัยไม่ดีของเราอ่ะไม่มีใครเต็มที่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก
อืม
ไม่มีใคร perfect หรอกนะคะ
อือฮึ
เราต้อง ต้องเป็นกลางกับตัวเองว่า เอ๊ะ เรานิสัยไม่ดีเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้น เราต้องทำอย่างนั้นอย่างเงี้ย ต้องถูก
ให้มามองเราเนาะ
ใช่ เราต้องกลับมามองตัวเอง
เพราะส่วนใหญ่เราจะเพ่งนะเพ่งคนอื่นเพ่งคนอื่นเพ่งคนนั้นเพ่งเจนอืออาอืออา
อ๋อ <chuckles>
เพ่งน้องแก้มสารแหน่เราไม่เพ่งตัวเองนะ
อืม ใช่คือเรามีสองตาเราส่องไปคนอื่นเสมอ
ว่าเราเนี่ย
เราไปส่องส่องส่องเลยทีนี้ไม่ได้ส่องเฉพาะตัวแล้วไปส่องใน
อืม
Facebook มั่งส่องเพื่อนของเพื่อนของอะไรอุยสารพัดเยอะแยะ
อ่าใช่ใช่ ใช่
เราต้องกลับมาส่องตัวเอง ว่าเออ
อืม
เราขาดตกบกพร่องตรงไหนเราควรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
อืม อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงชะตาได้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องชวนกลับมา
อืม
พอกลับมาที่บอกว่าพลังเนี่ยไม่ใช่เป็นพลังที่โอ้โหมองไม่เห็นเป็นสายมูอะไรเงี้ยอธิษฐานแล้วมีแบบแรงพลังทำให้เกิดจริง
อืม ครับ อ่า
ไม่ใช่
อือฮึ
พลังหมายถึงว่าเรามีพลัง
อือฮึ
มีกำลังที่จะทำในสิ่งนี้
อืม
เพราะเรามีตัวเองเนี่ยเป็นพยาน
อือฮึ อืม
ตัวเองต้องเป็นพยานตัวเองให้ได้
อือฮึ
เราไม่ต้องไปขอใครให้เป็นพยานหรอกเราเนี่ยแหละเตือนตัวเองทุกวันตื่นเช้ามาเราอธิษฐานเรื่องนี้อยู่นะ
ครับ อืม
เราจะทำอย่างนี้นะย้ำกับตัวเองทุกวันย้ำกับตัวเองทุกวันแล้วเราก็ทำ
ครับ อะฮะ
พอมันได้มาเนี่ยโอ้โหนี่มันคือที่สุดนะเพราะว่าเราจะลิ้มรสนั้นด้วยตัวเอง
เหมือนคนดื่มเอาง่ายๆนะ เหมือนคนดื่มแล้วก็บอกว่าเอ้ยเข้าพรรษาเนี่ยเราไม่เคยเลย
อ่า ค่ะ อืม
ปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราจะไม่ดื่มงดเหล้าเข้าพรรษา
อืม
พอมันจบพรรษาเรารู้สึกแบบเออเราก็ทำได้นี่
ใช่ไหม มีเพื่อนคนหนึ่งมีคุณวิยุทธ์รู้จัก
ฮะ
เขาก็ดื่มเขาเป็นดื่มเลยแหละเขาดื่มดื่มมากเลยล่ะทุกครั้งตั้งแต่รู้จักกันมายี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนี่ยเขางดเหล้าเข้าพรรษาตลอด
อืมอืม อืม ครับ ทุกปีเลยใช่ป่ะ
ทุกปีเลยก็เลยบอกว่าขยับหน่อยไหมล่ะสลับกันนิดนึงไหม
อืม อืม
<laughs> สลับเป็นเก้าเดือนบ้างไหม
ไม่คือแบบว่าออกพรรษานี่แหละงดเหล้าออกพรรษาใช่ไหมแล้วเข้าพรรษาค่อยดื่มเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
เขาบอกไม่ผมตั้งใจผมจะต้องอธิษฐานพรรษาด้วยการไม่ดื่มแล้วเขาก็มีความสุขเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูอะไรก็ตามที่เราลองสำรวจตัวเองดูเนี่ยเป็นเวลาของการสำรวจตัวเองเพราะว่าวันพฤหัสหน้าวันพฤหัสต้องขอลานะ
อืม อืม เออ อืม ครับ ก็ก็แหมวันพระใหญ่คุณแม่โอ้โหรู้อยู่แล้ว
ต้องขอลาลาลาช่วงเช้าด้วยอืมลาช่วงเช้าด้วย
เหรอ เหรอ คุณไปไหนคุณแม่ไปทำอะไร
ไป ปฏิบัติศาสนกิจ
อ๋อเหรอโอเคเข้าใจเข้าใจ
เนาะ อืมอืมอืม
คุณไพรัตน์ทักทายสวัสดีน้องต้ามาคุณแม่เล็กนี่คุณแม่ไปแล้วนะคุณแม่คุณอะไรวิบอกพูดถึงเรื่องของแว่นนะฮะนึกถึงสมัยก่อนผมเนี่ยใส่แว่นเพราะว่าสายตาสั้นตอนนี้ไม่ต้องใส่ละสายตาเกือบจะเป็นปกติแล้วมันยาวขึ้น
ค่ะอืม ค่ะ อืม อืมก็เลยจูนกันหักลบกลบหนี้กันไป
ก็หักลบกัน คุณ คุณมดสวัสดีค่ะคุณตั้มคุณเล็กค่ะคุณสุภาสวัสดีครับปากเกร็ดไปเอกชัยบางบอนใช้เส้นทางไหนดีอาถามผิดชั่วค่ะแอดมินตอบแอดมินตอบก็ด้วย
ค่ะ แอดมินจะตอบนะคะแอดมินตอบ
ไม่จริงๆจริงๆก็ก็ถามนะผมพูดเล่นเออแอดมินตอบคุณสุพัฒน์ด้วยนะ
ถามได้ถามได้เขาล้อเล่น ค่ะ
คุณแท็กซี่ยาไส้บอกขออธิษฐานให้มีร่างกายแข็งแรง
อื ม
ไลฟ์ยาวๆจะได้ไม่ต้องลาหยุด
อืม
<laughs> ไม่
อธิษฐานคุณแท็กซี่ยาไส้อธิษฐานแต่คุณวิยุทธ์ต้องทำจริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ป่วยอะไรเลยแต่เล่นเขาไปเยอะไงพอพอสักวันนึงก็โดนอืม
ใช่ใช่เขาเรียกว่าไม่มีอะไรที่จะไม่ได้รับผลของมัน
<laughs> คุณลิ้นนรงค์สวัสดีครับพี่ตั้มสุดหล่อคุณแม่สุดสวย
อืมอืม
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็คุณมดก็คุณตั้มใส่เสื้อสวยค่ะอันนี้แฟนคลับใส่เสื้อแฟนคลับ
อืมแฟนคลับเออไม่ได้ใส่นานแล้วเดี๋ยววันหลังเอามาใส่
คุณธนินบอกคุณคุณอังเคิลเนี่ยหลานแค่พูดพักครับต้องเลี้ยงฉลองอะไรนี่แหละมาละ
มาละ
แล้วก็ครูพัฒน์ก็บอกตอบไม่ตรงคำถามผมถามว่าพระที่เสพเมถุนแต่ชิงลาออกก่อนอ๋อชิงลาเขาชิงลาออกก่อน
อืม
เขายังอยู่ในขั้นตอนสืบกันอยู
อ่
อืมก็ยังไม่ได้ฟันธงโป๊ะบะนะครู่พัฒน์
ื ม ใช ใช
กลับแล้วคือพระที่แบบชิงศึกมาก่อนแล้วจะกลับไปบวชได้ไหมอะไรอย่างนี้ไงเออ
่ อืม อืม
ไปอยากรู้เรื่องชาวบ้านเนาะดูกันไปก่อน ชอบ ชอบครูพันธ์นี่ชอบนะเวลาอ่านเนี่ยต้องต้องสติดีๆนะอ่านเออคอมเมนต์ครูพันธ์มาละ
ใช่ไหม ใช่ใช่โอ้โหมีลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่นะ
เออ โอ้อะไรเงี้ยโอเคหมดเวลาแล้วครับ
โอ้โหหมดแล้วหมดเวลาแล้ว
พฤหัสหน้าคุณแม่ไม่มา
จริงๆแล้วเขาเรียกมาตั้งตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
เรียกขึ้นมาตั้งนานแล้ว
แล้วเราเจอกันนู่นอีก
พฤหัสหน้าไม่มาต้องฝากน้องออน้องต้นค่ะ
อาทิตย์นู่นเลย โอเคได้โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สี่โมงเย็นเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องโดยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม